Hi lady and gentlemen こんにちはこんにちは 안녕하세요 สวัสดีครับ พบกับ
ถังซาน
ถังซานนะครับภาค Time Reverse นะครับ
ด้วยเลเวลราชาวิญญาณ
Soul Land Time Reverse X นะครับ ก็เป็นแนว Turn Based นะครับ ใน สไตล์ถังซานนะครับ ที่ทุกคนคุ้นเคยนะครับ Pay to Win นะครับ ก็มีคนเล่นมากนะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ในเซิร์ฟ9กับเซิร์ฟ6นะครับ คนไทยนะครับ
ไปด้วยความ
กดข้ามก็ได้นะครับ ต้องกดข้ามดีกว่า มันมีความเป็นกลิ่นอายของ Idle RPG ด้วยนะครับ ถ้า ตัวละครไม่เก่งจริงก็คือ ด่านนั้นไม่ผ่านเลยนะครับ ไม่ได้แพ้ทางแต่อย่างใดครับ ก็มีเลือกชายหญิงนะครับ ผมก็รอมานานเหมือนกันนะเกมนี้เห็นว่าเติมแต่ละคนเติมเยอะทีเดียวนะครับ แล้วก็มีแจกโค้ดประมาณ10โค้ดด้วยกันนะครับ ผมก็จะมาบอก ใต้คลิปนะครับ ก็ไป ตามกันได้นะครับ ภาคก่อนหน้านี้ที่เป็น Open World นะครับ ก็เล่นไปแล้ว แต่ว่า โอ้เติมหนักจริงๆ ผมเติมหนักไม่ไหวนะครับ เพราะว่ารายจ่ายก็พอมีบ้างนะครับ
อสรพิษอ้อน วิญญาจารย์
แต่พอมี รายจ่ายเท่าที่ควรก็อาจจะเติมหนักเช่นเดียวกันนะครับ
ดินแดนใต้ วิญญาณ คลางพัวพัน
แปล skill แปลภาษาไทยด้วย แล้วก็พากย์ภาษาไทยด้วยเหรอ ไปฟังดูดิ
ทีนี้คงรู้แล้วสินะ
ว้าว เอาใจคนไทยจริงเลย ก็เป็นรวมทั้งสองภาคนะครับ ระหว่างภาคถังซานรุ่นพ่อกับรุ่นลูกนะครับ
ศัตรูรนหาที่ตายแล้ว
ก็เหมือนเดิมกาชาก็อาจจะคือเกลือนิดนึงนะครับ ต้องรอ การันตีบ้างก็เกือบการันตีนะครับ
ศาสตราวุธแห่งเทพ
แต่ก็ เล่นคลายเครียดได้ ถือว่า ภาพก็สมจริงอยู่นะครับ
วิญญาณ คลางพัวพัน
ผมก็อวยภาคนี้นะครับ แต่ขออย่าให้เติมเยอะเลยครับ คล้ายๆ Seven Knights เนี่ยผมพอถูๆไถๆได้นะครับ
สกิล ระบำจิ้งจอกปีศาจ
ทีนี้คงรู้แล้วสินะ
แย่แล้ว คิดไม่ถึงว่าพลังที่มิติปั่นป่วนมอบให้ข้าจะถูกเนตรมิติควบคุมได้
รอยแยกมิติถูกเปิดออกแล้ว
สามารถโหลดได้ App Store เลยนะครับ ก็พิมพ์เข้าไปนะว่า Soland Time Reverses Rever SED นะ มันสะกดยังไงนะ ภาษาอังกฤษผมก็ไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่
ศัตรูรนหาที่ตายแล้ว
น่านะยังมีโอกาส
ปัญหาที่ตายแล้วหนาหนา ก็เราเปิดกาชากันนะครับ เคลียร์หมดเลยเนี่ย เคลียร์เหรอ ไวจริง
พลังวิญญาณที่ได้จากเนตรมิติในมิติเริ่มต้นมันกำลัง
เอ้า วิญญาจารย์ โอ้โห27 28นะเปิดตั้งแต่9 โมงเช้าของวันนี้นะครับ วันนี้ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ เชิญบทหนึ่งอ่ะ ไป จะต้องอัพนี่นะครับ
ศัตรูรนหาที่ตายแล้ว พวกเราไม่จำเป็นต้องปราณี
ใช่ครับพวกเราไม่จะเป็นต้องปาล์มเลย
ทีนี้คงรู้แล้วสินะ ว่าพี่สาวเสี่ยวอูเจ๋งแค่
เสียงแค่ไหนนะครับ
สาม โต้หวน
ก็จบบทหนึ่งนะครับ บทหนึ่งอยู่ไหนผมยังไม่รู้เลย มาแล้วครับอัญเชิญ พระไตรปิฎก กดบวกเหรอ ฮะ อันนี้ได้เขาจะ ล็อกไว้แล้วนะครับ
กำลัง กล้ามเนื้อ พละกำลัง
ไถหลงครับ ได้ TR นะครับ SR เป็นสีม่วง TR สีฟ้านะครับ เป็นสายโล่สายแท้งนะครับ
วิญญาณรอป้องกัน
อย่า อือหือ จะได้3ดาวไหมเนี่ย
ศัตรูรนหาที่ตายแล้ว
เหตุการณ์สำคัญของมิติก็คือการรวมพลัง
ศัตรูรนหาที่ตายแล้ว
ถังซานในที่สุดก็พบเจ้าเสียที ไม่เป็นอะไรใช่ไหม
ศัตรูรนหาที่ตาย
การลากสิ่งนี้เข้ามิติปั่นป่วนจะส่งผลกระทบต่อ
ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ PPAG Official นะครับ ส่วน โค้ดนะครับ ไหน ยังดาวน์โหลดยังไม่เสร็จนะ ฉันกดไปแล้ว กดซ้ายมือล่างสุดนะครับ ซ้ายมือล่างสุดแล้วกดตั้งค่าไม่ใช่ ไอ้ยา เฮ้ย กดไม่ได้เหรอ อือหือ บันไลละ ลองผ่านด่านหนึ่งก่อนนะครับ ผมก็เริ่มสับสนอยู่ กดมือไหมไม่กดครับฮะ กดมือเริ่มด่านไหนเนี่ย
มีไทโอผู้นี้อยู่
อย่าฝืนตัวเองเลยนะ หากได้รับบาดเจ็บก็มาให้
แปลแล้วนะครับ ได้ตัวใหม่ ทีม อะไรเนี่ยโอ้จัดเรียงว่าใครใช้ skill ก่อนหลัง จะผ่านแล้ว ดูซิเขาจะแจกเยอะไหม ครับ
วิญญาณเงินพลังพัวพัน
ศัตรูรนหาที่ตายแล้ว
คืออะไร ฝน ปลุกพลังได้ โอ้ เฮ้ยกลายร่างเลย What the hell
ทีนี้คงรู้แล้วสินะ ว่าพี่สาวเสี่ยวอูเจ๋งแค่ไหน
สาวสูเก่งจังเลย เฮ้ยทางซานนี่ โอ้ โหอัพนี้เป็นจะยากเลย
ศัตรูรนหาที่ตายแล้ว พวกเราไม่จำเป็นต้องปราณี
อ๋อ
ร่างจริงวิญญาณยุทธ
ไหน ทางซานกลายร่างเป็นไง
ล่าเงินพลาย
โอ้มีคอน
ศัตรูรนหาที่ตายแล้ว พวกเราไม่จำเป็นต้องปราณี
ไหนล่ะ ใส่ไม่ได้ เริ่มหมด <laughs> บอสยังไง โอเคคุยต่อครับบอสละ ไม่กดไม่ได้
เรากลับมาถึงแล้ว ยังดีที่ไม่ห่างจากหมู่บ้านปรัชญามาก
ตัวฮิวน่าจะอยู่หลังดีกว่านะ
เอาเทียง
What the hell
ทีนี้คงรู้แล้วสินะว่าพี่สาว
ดูราคา เฮ้ย6เพชรแต่ไม่มี <laughs> ว้าว แค่เสียวอู่ตำนานเหรอ เติมแค่ไม่กี่บาทนะ
สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไร
โอ้ได้ง่ายยังไง เฮ้
แม้จะเป็น
มีไทหลงผู้นี้อยู่ด้วยก็ต้องชนะอยู่แล้วไม่ใช่หรือไง
ไอ้หลงทำใต้มือไปมา
สิ่งที่สำคัญที่สุด
ใต้มือไปเท่กว่า อืม
ปีศาจเทคทั้งเจ็ดอย่างเรา
เฟกจัดจ้านจริงเลย
ไม่เคยเกรง
แม้จะเป็นศัตรู หากได้รับบาดเจ็บข้าก็ยังสงสารอยู่ดี
ประกาศนี่โอ้เลย11ใบ โบนัส ยังไม่ได้ เติมเงิน ว้าว นี่ผมน่าจะเล่นสายฟรีนะไม่น่าจะเติมแล้ว งบไม่ค่อยมีนะ ตัวที่ดีที่สุดเหรอ โอ้ยากนะ เฉินซิงกูหลง ถังห้าว ผมว่าไงมาของที่ก็ต้องดีสินะ ก็อันนี้ เซิร์ฟใหม่ โบนัสโอ้ยังไม่ได้หรอ อ่ะไปลุยกันนะครับ ขอ ปีปีตรงโอเคนะ ชอบสาย dark dark หน่อย สีส้มนะ โอ้โห เกลือนะครับเนี่ย ว่าแล้วเชียวได้ม่วง ได้ SR นะ
หัวหน้าเผ่าป้องกันหลิวเก่าอยู่นี่แล้ว
นิ้วเก่า
แม้วิญญาณยุทธจะเป็นหมาป่าเดียวดายเอาถั่วเคลือบน้ำตาลสักเม็ดไหมไม่ต้องเกรงใจข้าหรอก
หวงหยวน ชาวซิ่น
อย่าฝืนตัวเองเลยนะ หากได้รับบาดเจ็บก็มา
เจียนจูตัวซ้ำอ่ะ
แม้แต่เจ้าก็เคยได้ยินชื่อเสียงของผู้
บูเลอร์
ข้าคือจริงหลิง
จิงหลิง
ช่วยเดินอาจารย์สือเหนียนได้กล่าวไว้ว่า โลกวิญญาจารย์เป็นสถาน
เฉินซื่อสุย
ไม่มีวิญญาณยุทธที่ไร้ค่า
อ๋อ
มีแต่วิญญาจารย์ที่ไร้ค่า
อาจารย์ใหญ่ไม่ใช่อาจารย์ ที่ปรึกษาป่ะ ยูเสียถัง
มัด กล้าม
ให้หลง
ก็ชื่อเสี่ยวอูที่แปลว่าเต้นรำ
เสียอูไว้เด็ก SR 3ตัวนะครับ หนึ่งครั้งได้ไหม 906 เออได้ ไปดีครับ กลัวอะไรอ่ะ อ้าว ได้9เหรอ <laughs> What the hell เอา10ครั้งในตำนานเลยนะ เริ่มหาจากไหนล่ะ เป้าหมาย เทิร์นโปร แจกเลยไหม ไม่เลย ถังซานดีกว่า ถังซาน ก็ถังซาน ไม่เติมหนักคงไม่ได้นะครับเนี่ย ผ่านดันนะเนี่ย ผ่านดันนี้ก่อนก็ได้ เจียจู จินเถา เจียจูก็ต้องดีกว่านะ ไม่มีคอมโบด้วย เข้าซื้อขา ชั้นกลาง ชมบูรณ์ มีอาจารย์ตำนาน ผู้ใหญ่ จางจี้ อาหยิน ซิง คอมโบ อาหยินเสี่ยวอู ถังซานเหรอ อาวุธหลักของสายเสี่ยวอูถังซาน ไปไม่ให้เสียเวลา
ทีนี้คงรู้แล้วสินะ ว่าพี่สาวเสี่ยวอูเจ๋งแค่ไหน
เลื่อนขั้นไม่ใช่อัพดาว อ๋อต้องกดเปิดใช้ด้วยเหรอ
ศัตรูรนหาที่ตายแล้ว พวกเราไม่จำเป็นต้องปราณี
อาจารย์ก็ได้เหรอ
แม้จะเป็นศัตรู หากได้รับบาดเจ็บข้าก็ยังสงสารอยู่
ปีศาจเทรค
เดี๋ยวด่านหนึ่ง
ขอโทษด้วย ท่านผู้เฒ่าจ๊ะ
ลงได้6ตัวนะครับ ก็เหมือนที่ผมดูเมื่อกี้นะครับเขาจะอธิบายทุกอย่างนะครับว่าตัวไหนเหมาะใช้กับตัวไหนนะครับ เล่นไม่ยากนะครับ
พวกเจ้าอย่ายุ่งกับข้า
เทียร์คงไม่มีครับเกมแบบนี้ผมว่าน่าจะแบบอัพดาวเต็มครับคือโหดสุดแล้ว ฮะไม่พอเหรอ เฮ้ยจดหมายทำไมไม่รับโอ้ย55ใบ What the hell 60 70แจกเยอะจังอ่ะ โอ้โหรอคนเลยเนี่ยไปครับ สีน่าจะเป็นสีทอง อีกครั้งหนึ่งทองไหม ว่าแล้วเชียว อยากการันตีบ่อยนะ ข้อ2ตัวนะ ไหนเลยตัวเดียวนะ
เอาถั่วเคลือบน้ำตาลสักเม็ดไหมไม่ต้องเกรงใจข้าหรอก
พวกเขา
ไปเหอะ
ไปเฮ้อ
อาจารย์ซือเหนียงได้กล่าวไว้
เซินชินเซิน
ความวุ่นวายของ
จูจงหยินตัวเลอร์
รอดูเถอะ
เฉียวเที่ยงเหมียง
ข้าจะ ข้า
เฮ้ยถังซานสิ
แสวงหาเส้นทางกระบี่ และไม่ละทิ้งหัวใจให้
ไอ้ยาเอ้ยไม่ใช่นี่วะ ปู่เชินซิน ไอ้ปู่อ่ะ
เถอะ
ยืดชินเหอ จีเด้ง เฮ้ยได้ปู่อ่ะข้อมูลไหนเนี่ย ปู่ต้องคู่ใครอ่ะ กูหลงเหรอ ใช้กูหลงเลยเหรอ ลองเลือก11เปิด2ผู้เล่นดีกว่า เออมันเหมือนกึกกึกกึก <laughs> อะไรเนี่ย ฮะ เปิดนะครับเปิดให้หมดครับ ถ้าเปิดให้หมดไม่ใช่ช่องเรานะครับ อ้าว อะไรจะมาดับไปตอนนี้เนี่ย อ๋อไม่ได้เปิดให้ท่านผู้ชมดูเลย เมื่อโซจะมีปัญหานะครับก็ เจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอกลับตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องผมด้วยครับสำหรับวันนี้ขอกลับตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย